นิดเดียวนะคะ ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้
เจริญพรแฟนๆรายการธรรมะสู่สันติทางช่องทาง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ที่ได้รับฟังอยู่ขณะนี้ แล้วก็ขอเจริญพรสวัสดีไปยังแฟนๆรายการที่กำลังรับชมหรือรับฟังทางเพจสวทตรัง หรือแอปสวทตรัง หรือว่าทางออนไลน์ต่างๆ ที่ได้รับฟังอยู่ในขณะนี้ ขณะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนหลายๆท่านก็ได้แสดงความรัก แต่ความรักเนี่ยแสดงได้หลายรูปแบบญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบคู่หนุ่มสาว ความรักแบบสามีภรรยา หรือความรักกันในแบบครอบครัว ความรักในแบบเพื่อนฝูง ก็เป็นเดือนแห่งความรัก เป็นเดือนที่ดี เดือนหนึ่งที่เราสามารถแสดงออกซึ่งความรักที่มีให้ต่อกันได้ แต่อีกไม่กี่วันเนี่ยญาติโยมหลังจากเดือนแห่งความรักก็มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ก็คือวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้เนี่ยก็มีเดือนแปดสองหน ก็ดูปฏิทินแล้วก็น่าจะตรงวันที่ หก มีนาคม ซึ่งจะถึงนี้ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยในทุกๆวันอาทิตย์ในการรายการธรรมะสู่สันติช่วงนี้อากาศค่อนข้างดีญาติโยม แล้วก็อาจจะมีลมพัดแรงในบางช่วงบางเวลา ยิ่งช่วงกลางวันเนี่ยช่วงบ่ายๆ ก็อาจจะมีลมกันโชกแรงเนี่ย แต่ว่าโชคดีว่าฝนไม่ตก เมื่อเช้าเนี่ยอาตมาเดินทางมาเนี่ยก็เห็นญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่านก็ออกการออกทำมาหากินออกมาสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ว่าจะเป็นในเมือง ในเมืองก็แล้วแต่ เมื่อกี้เนี่ยนั่งอาตมาเนี่ยนั่งรถมาครับคนขับรถเนี่ยก็เห็นญาติโยมเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยออกเดินทางมาออกกำลังกายบ้าง บางคนบางท่านเนี่ยออกมาจับจ่ายตลาดบ้าง บางคนบางท่านเนี่ยก็เริ่มออกมาทำงานบ้าง วันนี้ก็มาเจอกันก็ขอประชาสัมพันธ์งานบุญงานวัดสักนิดหน่อยหนึ่งโยม เนื่องจากว่าทางวัดสาริการามเนี่ยได้จัดก่อสร้างกุฏิ เกือบจะเสร็จแล้ว แล้วก็ในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระครูสังวรธรรมวิมลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง เจ้าวาดวัดสาธิการามเนี่ยก็ได้มีจุดประสงค์ว่าจะได้จัด ฉลองกุฏิ ในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้เพื่อ ฉลองศรัทธาให้ญาติโยมที่ได้ร่วมบุญไม่ว่าจะร่วมบุญด้วยของร่วมบุญด้วยปัจจัยก็ดีที่ได้สร้างกุฏิหลัง กุฏิที่สร้างอยู่เนี่ยให้สำเร็จก็ ขอเรียนเชิญญาติโยมเนี่ยผู้ฟังทุกคนทุกท่านหรือว่าได้ไปบอกกล่าวสารต่อ ไป ร่วมงานบุญได้ฉลองกุฏิในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็บางญาติโยมหลายคนหลายท่านหรืออาจจะนำทำกับข้าวไปร่วมหรือนำปิ่นโตไปก็ได้หรือว่าไม่นำปิ่นโตไปก็ได้ก็ไปกินข้าวกันที่วัดโยมอาจจะจัดฉลองในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้เพื่อให้ที่ญาติโยมเนี่ยที่ได้ร่วมบุญเนี่ยได้รับ การฉลองศรัทธาเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยโดยสมบูรณ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโยม ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ทางวัดก็ได้กำหนด บรรพชาอุปสมบทสามเณรพระภิกษุภาคฤดูร้อน เนื่องในวันเนื่องในเดือนคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพ ก็ทางวัดเนี่ยก็ได้จัด บวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้าถึงยี่สิบ วันที่เก้าเนี่ยเข้าพิธีบรรพชาวันที่ยี่สิบเนี่ยลาสิกขา แล้วก็วันที่หกเนี่ย จะต้องเข้าไปอยู่วัดก่อนโดยประมาณ สอง สองถึงสาม วันเพื่อที่จะได้ ไปเข้าวัดไปฝึกกราบไปฝึกถ้ำขอบวชญาติโยมคนใดมีลูกมีหลานเป็นเพศชาย แล้วก็ขอเจริญพรถ้าสนใจกิจกรรมดีๆของทางวัดเนี่ยก็ขอเจริญพร สอบถาม หรือ ไปสมัครขอรายละเอียดกับทางวัดได้หรือว่าญาติโยมคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีบุตรลูกบุตรหลานเนี่ยก็สามารถถ้าอยากจะเป็นเจ้าภาพ ถ้าอยากจะเป็นเจ้าภาพสักเจ้าภาพหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือตามกำลังศรัทธา งานนี้นี่ญาติโยมบวชสามเณรภาคฤดูร้อนปีนี้ได้รับจำนวนจำกัด รับจำนวนจำกัดใครสมัครก่อนก็ได้ก่อน ใครสมัครหลังเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ก็นี่เป็นกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา เนื่องในวันเนื่องในเดือนคล้ายเดือนพระราชสมภพ นี่ก็จึงเจริญพรให้ญาติโยมทุกคนผู้ฟังทุกคนทุกท่านได้ทราบแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ต่อ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเนื่องจากว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กถ้าไม่ทำอะไรแล้วก็ นำมาบวชศึกษาพระธรรมวินัยมาศึกษาพระพุทธศาสนาศึกษาพุทธประวัติ ดีกว่าดีกว่าอยู่ข้างนอกบางทีเนี่ยบางวันบางวันเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ในสมัยนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาเนี่ยเห็น ข่าวในเฟซเนี่ยเห็นเด็กเนี่ย จูงมือกันที่จะข้ามถนนอีกคนนึงเนี่ย ยังไม่ข้ามแต่อีกคนเนี่ยเดินวิ่งไปแล้วเห็นรถอีกเลนนึงเนี่ยผ่านไปแล้วแต่ไม่ทันสังเกตอีกเลนนึงแต่ดีว่าโชคดีว่ารถชนเนี่ยเด็กคนนั้นก็ไม่เป็นอะไรแต่คงน่าจะตกใจน่าดูโยม นี่แหละก็เป็นข่าวที่เห็นกันได้อยู่ทุกวันเรื่องอุบัติเหตุเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครสามารถห้ามอะไรกันได้ ถ้า อย่าให้มันเกิดซะดีกว่าอย่าเป็น อย่าวัวหายแล้วล้อมคอกอย่าให้เกิดมาก่อนแล้วค่อยมาค่อยรักษา นี่ก็เป็นข่าวสารของวัด ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ให้โยมได้ทราบ วันนี้เนี่ยอาตมาภาพเนี่ยมาจะมาพูดเรื่องคนเนี่ยโยมคนไปถึงว่าจะเป็น มีคอควายกับนอหนูแปลว่า คำว่าคนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านทรงเปรียบเปรียบว่าคนคนเราเนี่ยเกิดมาหนึ่งชีวิตหรือว่าคนคนใดเนี่ย เขาเปรียบว่าคนเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นคนสี่เหล่า คนสี่เหล่าในที่นี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาในโลกนี้เนี่ยต้องตกอยู่ในจำพวกสี่เหล่าทั้งนั้นคนเราเนี่ยไม่นอกเหนือไปจากจำพวก สี่เหล่านี้ไปได้ก็คือหนึ่งเนี่ย แต่เขาบอกว่าเป็นบุคคลที่ตะโมตมะปรายโนก็คือคนที่มืดมาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็มืดต่อไปอีกจำพวกนี้ใช้ไม่ได้ คนที่มืดมาแล้วก็มืดไปเนี่ยคนจำพวกนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ อันที่สองตะโมโชติปรายโนเนี่ย บุคคลประเภทนี้เนี่ยมืดมาแล้วสว่างไปนั้นก็ยังดีสักหน่อยดีกว่าประเภทแรกมืดมามืดไปเนี่ย ใช้ไม่ได้อันที่สองเนี่ยมืดมาแล้วสว่างไปเนี่ยพอยังใช้ได้ ส่วนบุคคลที่สามเนี่ยโชติตโมปรายโนก็คือสว่างเบื้องต้นแล้วมืดเบื้องปลายเนี่ยพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน มาตอนแรกเนี่ยมาสว่างพอที่จะไปเนี่ยกลับกลายมืดฉะนั้นพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้ก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งที่มืดมาก็มืดไป ส่วนอันที่สี่โชติโชติปรายโนก็คือเป็นบุคคลที่ สว่างมาแล้วก็สว่างไปนั่นดีมากอ่าก็คือสว่างมาก็สว่างไปเนี่ยบุคคลประเภทนี้เนี่ย ดีมากบางคนเนี่ยในเขาบอกว่าคนเนี่ยคนเราเกิดมาเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้เดียงสาอะไรเลย ก็เหมือนเปรียบเสมือนกับมด เกิดมาไม่รู้เดียงสาอะไรเลยญาติโยม เรื่องรู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องศีลเรื่องบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่รู้เรื่องศีลเรื่องธรรมเนี่ย ไม่ต้องกล่าวเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เบาปัญญาก็เปรียบเสมือนเงาเต่าตุ่นที่ไม่มีสติปัญญา แล้วก็เลยไม่ทำความดีต่อไปคนเราเนี่ยบางญาติโยมทุกคนทุกท่าน เมื่อบางทีเนี่ยไม่รู้ไม่มีปัญญาไม่มีความเข้าใจเนี่ยก็ไม่อยากที่จะทำความดีต่อไปเห็นว่าหมดวิสัยของตัวเองแล้ว ซ้ำเติมให้โง่ ซ้ำเติมให้เราเนี่ยโง่เขลาให้ทึบให้ตื้อเข้าไปอีกเรียกว่ามืดมาตั้งแต่ต้นแล้วก็มืดต่อไปอีก คนเราเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยญาติโยมไม่ต้องไม่ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยแสดงว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นบุคคลที่มืดมาแล้วก็มืดไป ไม่หาความรู้ใส่ตัวไม่พัฒนาตัวเอง คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเรียนหมั่นเรียนรู้หมั่นพัฒนาตัวเองตลอด ในสมัยนี้นี่ยิ่งมียุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย การค้นหาข้อมูลการพัฒนาตนเองหรือว่าอาจจะไปดูการโค้ชการใช้ชีวิตของคนอื่นเนี่ย ได้เยอะแยะไปหมดถ้าไม่เรียนรู้จากที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย สังคมสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ยาก โลกเดี๋ยวมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาไปใน ทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยเดินยิ่งเดินถอยหลังโยม ยิ่งเดินถอยหลังแม้กระทั่งว่าดูง่ายๆโยม พระคุณเจ้าในสมัยนี้เนี่ย ก็อาจจะมีช่องทางการสื่อสารธรรมะเพราะว่าหนึ่ง ปัจจุบันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมักจะมีบทบาทในชีวิตในทุกกลุ่มในทุกองค์กรแต่มันเลือกที่จะว่าเราเนี่ยไปใช้ในงานใช้งานในรูปแบบไหนแม้กระทั่งว่าในสมัยนี้พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังอยู่บนโลกโซเชียลเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเกินการเผยแผ่ธรรมะ อ่าเป็นการสอนหนังสือออนไลน์การสอนบาลีออนไลน์ก็ยังมี อ่า การร่วมบุญออนไลน์ก็ยังมีแสดงว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยค่อนข้างมักที่จะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตหลายๆคน ในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยบอกบุญออนไลน์ก็ยังมีการทำบุญออนไลน์ก็ยังมี ก็สะดวกสบายญาติโยมก็ปรับเปลี่ยนไปตาม ยุคตามสมัยตามการพัฒนาของโลกนี่แหละขอให้คิดดูว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยญาติโยมไม่มีการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาความรู้มาจากไหนมันใช้ในการดำเนินชีวิต เรียนอย่างน้อยเนี่ยที่สุดก็ให้ได้ความรู้ถ้าถือว่าตนโง่แล้วเนี่ยไม่ศึกษาเล่าเรียนและไม่ปฏิบัติมันเนี่ยก็ยิ่งโง่ขึ้นไปกว่าเดิมอีก คนที่เข้าใจผิดเช่นว่านั้นนี่ญาติโยมทำผิดพลาดจากการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เลยทีเดียว การเกิดเป็นมนุษย์การเกิดมาหนึ่งชีวิต มันมีอะไรที่ให้ค้นหาได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเจอผู้คนเป็นต้น เนี่ยแหละคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยต้องพัฒนาโยมแทนที่จะคิดว่าความมืดความโง่ของเรานั้นเนี่ยเราจะต้องแสวงหาเครื่องสว่างเป็นเครื่องส่องทางของเรา ถึงไม่ได้มากนิดน้อยก็เอาจึงจะเป็นการดีเนี่ยเขาเรียกว่าคนนั้นเนี่ยเรียกว่าค่อยสว่างขึ้นหน่อย นับว่าดีอย่าไปถือนิสัยบุญวาสนาของเราโยมบุญวาสนาเนี่ยก็ส่วนบุญวาสนา ไม่ให้หรือไม่ไปส่งเสริมบุญวาสนานิสัยใจคอของคนเราเนี่ยเขาบอกว่ามันต่ำต้อย ไม่สามารถที่จะเจริญภาวนาทำสมาธิได้เลยทอดอะไรเพียงแค่นั้น บุญวาสนาเนี่ยคิดได้โยมคนเราเนี่ยเขาบอกว่าแล้วว่าคนเราเกิดมาได้เนี่ยก็เพราะบุญ บุญนี่ก็คือผลของการทำความดีผลของการกระทำทำความดีคนเราเนี่ยจะเกิดมายากดีมีจน รูปพรรณสันฐานรูปลักษณ์สวยหน้าตาสวยผมสวยผิวสวยเนี่ยเขาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยบางทีก็พูดว่าพูดว่าเป็นคนมีบุญบุญวาสนาของนิสัยคนเราเนี่ย เรารู้แล้วหรือไม่ว่าเรารู้แล้วหรือภพก่อนชาติก่อนเราทำอะไรไว้มันจึงโง่เง่าเต่าตุ่นฮื้อทำอะไรไม่เป็น เราไม่เป็นไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรอกแต่โดยเหตุที่เราเนี่ยญาติโยมไม่มีปัญญาก็เลยถือเอาเฉยๆนี่แหละ ว่าบุญวาสนาแต่ก่อนเราไม่มี จะทำบุญนั้นเนี่ยอาจจะส่งเสริมให้เราเมื่อไรบุญวาสนามันจึงจะส่งเสริมให้เราเราต้องขวนขวาย สิ่งแรกเราต้องขวนขวายต้องแสวงหาต้องอบรมตัวเอง ถ้าไม่อบรมเนี่ยมันจะเกิด มันจะเป็นมันจะเกิดหรือไม่บุญวาสนาเนี่ยจะส่งผล จะส่งเสริมอะไรให้เรา เกิดขึ้นมาเนี่ยก็นอนแปะกับเพียงแค่นี้แหละโยมบุญวาสนาเนี่ยไม่มีอะไรให้เราเรานี่แหละญาติโยม เรานี่แหละจำเป็นที่จะต้องทำบุญก็ตัวของเราวาสนาของตัวของเรานิสัยข้อตัวของเรา สิ่งเหล่านี้เนี่ยบุญเนี่ยก็ตัวของเรา วาสนาเนี่ยก็เป็นตัวของเรานิสัยก็เป็นตัวของเราเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น เราทำให้เกิดขึ้นมาซึ่งทำแล้วเนี่ยจะต้องได้ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้อะไร ถ้าเข้าใจอย่างนั้นนี่ให้ปฏิบัติอย่างนั้นนี่ญาติโยมมันจึงจะเจริญต่อไปข้างหน้าได้ เขาบอกว่าพวกที่มืดมาแล้วสว่างไปนั้นดีบุคคลผู้แสวงหาประโยชน์เนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นญาติโยม อ่ามืดมาแล้วสว่างไปเนี่ย ต้องแสวงหาความพ้นทุกข์แสวงหาความดีเกิดขึ้นมาไม่มีใครจะเป็นนักปราชญ์มาตั้งแต่เกิดโยม จะเป็นผู้รู้ฉลาดเฉลียวมาตั้งแต่ต้นไม่มีทั้งนั้นมันต้องอาศัยการศึกษาเล่าเรียนการทำความเข้าใจ ต้องอาศัยการศึกษาเล่าเรียนการทำความเข้าใจการฝึกอบรมเป็นสิบสิบครั้งสิบสิบปี กว่าบางคนเนี่ยกว่าจะเป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์เขาได้เนี่ยต้องอาศัยศึกษาเล่าเรียนต้องอาศัยทำความเข้าใจ ต้องอาศัยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างต้องอาศัยความอดทน คนเนี่ยจะได้เป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยบุคคลเหล่านี้เนี่ยย่อมผ่านอะไรมาเยอะต้องใช้ชีวิตอยู่ในการศึกษาเนี่ยอยู่แล้วแล้วเนี่ยเกือบเกือบสิบปี ไหนจะต้องทำผลงานด้านด้านวิชาการบ้างเนี่ยต้องอดทน นั่นแหละเขาเรียกว่า บางคนเนี่ยมืดมาแต่ต้นค่อยสว่างตอนปลายอันนั้นเนี่ยดีมาก อ่าอันนั้นเนี่ยดีมากถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นโยมบุญวาสนาบารมีเนี่ยมันต้องมีเป็นพื้นฐานของบุคคลสำหรับ ในการบำเพ็ญบุญต่อไป ส่วนพวกสว่างเบื้องต้นแล้วมืดบั้นปลายเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะดีโยมเกิดขึ้นมากับผู้เฉลียวฉลาดแหลม เฉลียวฉลาดเกิดในตระกูลผู้ดีบางคนเนี่ยมั่งคั่งบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการ มีเกียรติมียศมีชื่อเสียงมีทรัพย์สินอะไรต่างๆแต่ กลับทำเป็นตัวกลับทำตัวเองเนี่ยเป็นคนเลว บางคนเนี่ยทำชั่วยิ่งร้ายไปกว่าเก่า เราเนี่ยจะสามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะมีเงินมีทองนั่นเองมีชื่อเสียงมีตระกูลพ่อแม่ของเราเนี่ยร่ำรวยมีอำนาจวาสนา ทำดีก็ได้ไม่ทำกลับมาทำชั่วเมื่อทำไปแล้วเนี่ยยากที่จะกลับคืนมาหาความดีได้ ความดีเนี่ยทำยากโยมแต่ความชั่วนี้ไม่รู้ทำไมว่าทำง่ายมันมีสาเหตุมีแรงจูงใจอาจจะมีแรงจูงใจหรือว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่าง เนี่ยก็คือเขาบอกว่าคือคนมันเลวทรามมาแล้วเนี่ยนิสัยชั่วช้าเนี่ยอาจจะติดสันดานของคนเข้าไปก็ได้ จะกลับมาคืนเป็นคนทำดี ก็อับอายขายขี้หน้าเขา อ่าจะกลับมาทำดีเนี่ยก็อับอายขายขี้หน้าเขานั่นทำให้สังคมเนี่ยเสื่อม ทำให้สังคมเนี่ยเดือดร้อนทำให้คนอื่นเนี่ยวุ่นวาย เพราะเหตุเราเนี่ยคนเดียวเกิดเพราะเราคนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าความสว่างมาแล้วก็ลับมืดไปอีก บางคนเนี่ยร้ายกาจกว่าเพื่อนร้ายกว่าที่ว่ามืดมาแล้วกลับมืดไปอีก สว่างมาแล้วกลับไปร้ายกว่าพวกอื่นๆทุกพวกเรียกว่ารู้แล้วแกล้งทำไม่รู้เนี่ยบุคคลประเภทนี้นี่ก็อันตราย โชติอันต่อไปเนี่ยโชติโชติปรายโนพวกสว่างมาแล้วก็สว่างต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากโยม เราเกิดมาบางคนเนี่ยเกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง อ่าสมบูรณ์บริบูรณ์มีเกียรติมียศมีชื่อเสียงมีเงินทองมากมาย มาคิดถึงว่าเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและบุญวาสนาบารมีตั้งแต่เก่า อันนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดโยมว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องเกิดอดีตญาณหรอกเห็นได้ในปัจจุบันคนที่มีเมตตาปราณีเนี่ยเอ็นดูสงเคราะห์คนอื่นเนี่ยโยมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ตัวเองเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็แนะนำคนอื่นไปตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีให้ประพฤติชอบประพฤติธรรมประกอบแต่การกุศล เจริญรุ่งเรืองด้วยตัวเองแล้วสอนให้คนอื่นเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปด้วย ตัวของเราเนี่ยยิ่งได้รับความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งกว่าปกติธรรมดา เขาเนี่ยอาจจะได้รับคุณงามความดีเขาก็นิยมนับถือยกย่องสรรเสริญผู้ที่สอนเขาเช่นเดียวกันก็เช่นการที่มีลูกศิษย์ดีเนี่ย การที่มีลูกศิษย์ดีเนี่ยก็อย่างน้อย เขาก็ได้ชมไปถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมาด้วย นั่นแหละคือการทำคุณงามความดีเนี่ยก็เป็นอย่างนี้โยมไม่ใช่ว่าเรารวยแล้วมีเกียรติยศแล้วมีชื่อเสียงแล้วก็ข่มเหงคนอื่นเนี่ยกลับเป็นความชั่วมืดต่อไป นิสัยคนเนี่ยมีจริยธรรมคนทำความดีได้ความปลื้มปิติอิ่มใจ อยากสอนคนอื่นๆให้ทำตามเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดา ธรรมที่ควรปฏิบัติสำหรับคนสี่จำพวกนี้นี่ญาติโยม พวกแรกนี่เขาบอกว่าพวกตะโมตะปะรายโน เราเนี่ยเป็นคนทุกข์คนจนไม่มีสติปัญญาเลยไม่คิดจะทำสมาธิภาวนาคุณงามความดีอะไรเลยทั้งหมด เลยหมดหนทางที่จะทำคุณงามความดีต่อไปซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทางที่ถูกก็คือ ควรจะหัด ทำสมาธิบ้างเพื่อแก้นิสัยบุญบารมีของเดิมของตน นอกจากการภาวนาแล้วทำสมาธิแล้วเนี่ยไม่มีทางอื่นใดที่จะช่วยแก้ไขได้ ขอให้มีความอดทนพยายามอย่างเต็มที่แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็ จะสำเร็จไปตามวัตถุประสงค์ ส่วนพวกตโมโชติปรายโนเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาทุกคนเนี่ยต้องมืดมนด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่สว่างมาตั้งแต่เบื้องต้น ใครเกิดมาจะรู้จักดีชั่วเนี่ย ฉลาดเฉลียวเนี่ยเบื้องต้นไม่มีหรอกถึงชาติก่อนจะเรียนรู้มาแล้วก็ตามกลับมาเกิดใหม่เนี่ยก็ต้องเรียนใหม่ แต่นิสัยเนี่ยคนเราเนี่ยเป็นเหตุให้เรียนได้กว่าคนที่ไม่มีนิสัย พระพุทธเจ้าเนี่ยญาติโยมท่านก็เกิดมาเป็นปุถุชนคนธรรมดาเสียก่อนแต่เป็นอัจฉริยะบุคคลบุคคลหนึ่งที่พระโสดาบันและพระสกิทาคามี ในชาติก่อนเนี่ยกลับมาเกิดก็ต้องเป็นคนธรรมดานี่แหละ ในกามโลกไม่มี ที่เกิดของเสขบุรุษอนาคามีก็ไปเกิดชั้น สูงๆนี่แหละส่วนอันต่อไปโชติตโมปรายโนเนี่ยพวกที่สมาสว่างมาแล้วกลับมืดไปเนี่ย เรื่องพันนี้เนี่ยมีมากทีเดียวเมื่อหัดสมาธิภาวนาเนี่ยก็จะเกิดความรู้ความเฉลียวฉลาด พูดจาพาทีเนี่ยคล่องแคล่วเพราะเป็นของเกิดขึ้นมาในใจของตนเองเนี่ย ต่อมาเกิดประมาทในกิจวัตรและข้อวัตรต่างๆในการทำสมาธิสมาธิภาวนาเนี่ยเลยเสื่อม เสื่อมแล้วคราวนี้ทำอะไรไม่ถูกอย่างไรก็ทำไม่ได้ เลยไม่เบื่อหน่ายขี้เกียจในผลที่สนเป็นพระก็สึกเป็นชีก็สละชีเสีย ก็บอกว่าเป็นฆราวาสก็สละวัดเสียเลยไปหากินตามปกติธรรมดาเลยกลับเป็นเสื่อมเสียแทนที่เจริญต่อไปอันนี้เนี่ยน่าจะเสียดายด้วยน่าสงสารของดีๆเนี่ยทำแล้วกลับทิ้งทอดธุระเสียเนี่ย มีหนำซ้ำเนี่ยคนยังพูดหยาบคายดูถูกอีกว่าศาสนานี้เนี่ยทำไร ก็ทำเถิดข้าพเจ้าทำมากแล้วถึงขนาดนั้นยังไม่เป็นไปยังเสื่อมเสียได้ จึงเป็นที่น่าเสียดายญาติโยมว่าที่มาเหยียดหยามดูถูก บางคนเนี่ยอาจจะเหยียดหยามดูถูกการเรียนการเข้าวัดการฟังพระธรรมเทศนา ผู้เขียนเรื่องนี้เนี่ยโยมผู้เขียนเนี่ยเขาขอนำเล่าสู่ว่า เธอเนี่ย เคยแลเคยได้ฐานันดรเป็นใบฎีกามาแล้ว เธออยู่ไม่ได้จึงสึกออกไป ดื่มสุราเป็นเยี่ยมและภรรยาก็เป็นนักดื่มกว่าสามีเสียอีก เที่ยวไปประกาศหมู่เพื่อนว่าเข้าวัดฟังธรรมจำศีลไม่ได้อะไรเลย ถ้ามรรคนิพพานมีจริง ฉันทำมามากคงสำเร็จ ต่อมาเธอเกิดเป็นโรคไปโรงพยาบาลรักษาไม่ได้เงินค่ายาก็ไม่มี หมอเขาถามถึงที่ไป เธออ้างว่าเข้าวัดแห่งหนึ่ง ว่าเธอปลูกบ้านอยู่ใกล้วัด หมอเขาเนี่ยก็เลยสงสัยเลยไปไม่เอาค่ายา แถมยังไปเอาค่ารถเดินทางกลับอีกด้วย เธอเนี่ยก็กลับกลายเล่าให้พระฟังตลอดหมด แต่โรคนั้นเนี่ยก็ยังไม่หาย พอเป็นหนักเข้านี่ญาติโยมเธอเนี่ยก็ได้นิมิตว่าเธอเนี่ยได้พูดหยาบคายเนี่ยแก่พระ แก่พระพุทธศาสนา เธอเนี่ยได้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาโทษพระ พระท่านก็อโหสิกรรม แต่ว่าเธอจะรู้กว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็สายเสียแล้ว นี่แหละเขาบอกว่านี่แหละบาปบุญคุณโทษเนี่ยเป็นของมีจริงจึงไม่ควรประมาท การประมาทแล้วเนี่ยเราสอนให้คนอื่นประมาทอีกด้วยเนี่ยกรรมใดๆที่ตามมาเมื่อยังไม่ให้ผลเนี่ยดูเหมือนว่า ต่อเมื่อมันจะไม่มีผล ก็หมด ทางแก้ไขนี่เรียกสว่างมาแล้วก็มืดไป นี่แหละญาติโยมสรุปได้ว่ารวมใจกันแล้วว่าศาสนานี้เนี่ยสอนให้เรากระทำได้น้อยได้มากก็ทำ ถึงจะได้น้อยก็ยินดีพอใจในการกระทำของตนเรามีมือน้อยก็รับเอาแต่ของน้อยๆรับเอาแต่มากก็ไม่ได้เรากำลังน้อยเราก็แบกก็หามเอาที่มันแบกหามไหว เอามากไปกว่านั้นก็แบกไม่ไหวหลังหากความยินดีเนี่ยมีตามมีตามได้ท่านบอกว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าหาประมาณไม่ได้ อะไรทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกันว่า ไม่ว่าธรรม ไม่ว่าของภายนอกมีน้อยมีมาก ไม่พอใจก็มักจะเสียหาย พอใจกับธรรมที่มีอยู่เป็นอยู่ในตัวของเราเช่นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเห็นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งหมดแล้วเอาทุกข์นั้นเทียบกับทุกข์หรือสุขของเราเนี่ย แล้วจะเห็นว่าทุกข์หรือสุขของเรานั้นจะเทียบกันไม่ได้ ในเมื่อ มีความสุขเอาทุกข์ของเขามาเทียบของเราก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนี่แหละญาติโยมก็บอกว่าบุคคลเนี่ยเกิดมาในหนึ่งชีวิตนี้ก็เป็นบุคคลสี่เหล่านี้เองก็เป็นหนึ่ง มืดมาแล้วก็มืดไปสองมืดมาแล้วสว่างไปสามสว่างเบื้องต้นตอนไปก็มืดแล้วก็สี่ สว่างมาแล้วก็สว่างไปเนี่ยบุคคลเหล่านี้เนี่ยคนเราเนี่ยเกิดมาก็ไม่มีไม่พ้นบุคคลเหล่านี้แล้วก็ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอตั้งสัตยาธิษฐานหน้าอคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และมีบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วการามที่ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถณวัดสาริการาม ก็ได้โปรดดลบันดาลให้แฟนๆผู้ฟังทุกคนทุกท่านมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผล ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละตลอดถึงปฏิภาณและธนสารสมบัติ หากผู้ฟังท่านหนึ่งท่านใดมีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งอื่นประการใดแล้ว ก็ขอให้ความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ แล้วก็เราจะมากลับมาพบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ เวลา ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงทางช่องทาง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรังเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้